กางเต็นท์ผ่าแดดกันเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเราตั้งเสาไว้ได้สักสองเสา
ของเราก็รูดเลย
โอ้ยลมแรงเหรอวะ โคตรแรง
ดีนะเราไม่การตกปูน
ถ้ากางปูนนี่ไม่อยู่ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วสมออยู่ไหนเนี่ย ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นแล้ว
เอานี้
เนี่ยทุลักทุเลที่ผาย
ลมแรงมากครับ <laughs> เป็นกางเต็นท์ที่ สุดโหดมาก
มันมันแน่นอ่ะ
อันมาตั้งไว้ก่อน
ตั้งแต่จะมีก็
โอ้โห
ตอกไม่ได้
กูสงสารสมองกูเหลือเกิน
อันนี้ตอกสมอครับ หมอเต็นท์
มึงลดขนาดเสาไหม เอายาวๆอย่างนี้เลยเหรอหรือยาวตรงกลาง
ตรงกลาง เออสมองก็ไม่เข้าว่ะพี่
เธอดินมันแข็งมากเลยอะ
ไปตรงหญ้าๆหน่อยเลย เขียวอ่ะ
เอาไปดีก็บรรยากาศที่มวกเหล็กครับ ลานกางเต็นท์ เป็นลานกางเต็นท์ที่ ที่บอกเลยว่าสายเต็นท์เป็นคนพลาดที่มากางเต็นท์ เก็บกับกางไหนง่ายกว่ากัน
กูว่ากะกูว่าเก็บง่ายกว่าว่ะ
เรือ
เก็บแม่งลื้ออย่างเดียวเลย
เรืออย่างเดียว โอ้เริ่มได้แล้ว โอ้ลมแรงมาก
ลูกมาอยู่กับพ่อก่อนเออ
มาลุ้นกันครับจะกางเต็นท์ได้ไหม
อ่ะวางเสียบอะไรกัน
กางกันผ่าแดดอย่างนี้เลย
มัดก่อน
ไฟแดดแน่ๆ เก็บไม่ได้ไหวต้า
เอาแล้วเออเป็นรูปเป็นร่างเท่านี้
เชือกหมดแล้วเหรอ
มันอยู่ในถุงนั้นสีดำ กับสมออันนี้อันนี้สมอขาดแล้ว
ถุงดำเหรอไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่ถุงเออถุงนั้นแหละอยู่กับตีนข้างขวาสี
เนี่ย
สีนั่นแหละสีสีเดียวกันกับฮาร์ปอ่ะเออแหละที่จับนั่นแหละ
เฮ้ยไม่ต้องเอาของเรามาเยอะก็ได้ต้าแม่งเยอะแยะเลยเนี่ย
โอ้เลย
เอ็นในรถเราของคนเยอะ <laughs>
อันนี้เขามีประสบการณ์
เออ
ที่ดังแรกเหมือนกันประสบการณ์
ไม่ ไม่ ไม่มันมันมันเรียกว่ามีตังค์ดีกว่า
ไอเราขนขนยังไงมาอยู่ในอาทิตย์อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มาสักสิบโมงเอ้ยมาสักสี่โมงเย็นดีกว่าเฮีย
ไม่ได้มาสามไม่มีที่กลาง
เงอ
เอา
แล้วสมอหายไปไหนวะ
เอ้ยไอ
สมอสมอหายนี่หรือเปล่า
ไอไอพวกจับเสาพอแล้วมั้งมันน่าจะอยู่แล้วแหละ
จริง
ไม่ลมมันแรงไม่เห็นเลย
ที่จริงกางเต็นท์ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ดีกว่าสำรองไว้
อันนี้
อันไหนก็ได้แล้วแต่
เอออันนี้อันนี้อันสั้นอันนี้ไม่ใช่
ช่วยกันแกะเชือกหน่อย
ใช้หนึ่งสองสามสี่สี่เส้น อีกอันหนึ่งเป็นท้าแบบไหน แบบนี้ไหม
กากๆอ่ะไม่ใช่อย่างนี้อ่ะสั้นอย่างนี้เอาอันนี้ของมึงอันเดียวอยู่เลย
ก็ต้องไปคืนตังค์เด้อ
เออ
ไปคืนตังค์ร้อยหนึ่ง
บอก
เออขอกลางคืน
ยกเลิก
ตอนแรกกูก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ด้วยเลย
มึงเพิ่งซื้อมาเหรอ
เออเพิ่งกางครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยขี้โม้ขี้โม้
เฮ้ย
ปกติกางเป็นสามเหลี่ยมไง
มันก็ใหม่อยู่เนี่ยมันไม่ผ่านสมรภูมิอะไรมาเลย
อ๋อ ไปไอ้เหี้ยคนละมุมเลยมึงแค่ผูกเชือกไอ้ของกูละมึงไป มึงไปเที่ยวเองนี่มักง่ายนะ วันไหนวะ
มุม มุมนู้น
โอ้ยไอ้เหี้ยของกูเป็นหินด้วยดิ
สู้ๆเว้ย ยังไงก็ได้แต่อันนี้ห้ามงออ่ะอันที่มึงตอกกำลังจะตอกเนี่ย
มันเป็นสมอแพงเหรอ
เออ
อยู่กับบอสเอง
เอาตึงเลยใช่ปะ
ตึงๆเลยก็ได้ กูมีประกันตลอดที่
เยโด
มัดมัดก่อน
เฮ้ยมันยันไม่เข้าวะ
เนี่ยไอ้นี่ทำเอาอีกแล้ว
ทำเนียนให้กูออกไป
เออ มันมีเสาดีมันต้องมีครบทุกมุมดิ
เออ มีละ
อยู่นี่อยู่นี่
นั่นเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
นั่นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ห้าหก แล้วนั่นเสาใคร
เสานู่น
เสาของไอ้บอสใช่ไหม
เออ
เออเอาใส่เอาเอานั่น
เสาไอ้บอสไม่ใช่เสากู เออต้องอันนี้ ของไอ้บอสอันงอหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้มันจะเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย โอ้เลือกถ้าเลือกลานปูนร่มไม้นี่สบายแล้ว
เต็นท์มาก็ปิวเลย ลมมาก็ปิวเลย
แล้วมันมีมีวิธีกางกางกับปูนไหม
มีเนี่ยสว่านเลยเจาะ ร้อยน็อต
ไม่นั่นมากก็ได้ธรรมดาก็ได้ เออที่จะตอบได้ อาร์ตข้างหน้า
ไม่ได้ใช้เสาเหรอ
แล้วก็เสียบตรงรู
ฮะ
มัดกับเสาใช่ไหม
อะไร ตอนแรกจะซื้อสีนี้แล้วมันไม่คลาสสิกไงมันต้องสีฟ้า สีนี้มันดูดีเกินไม่ชอบ
ไอ้ชายมึงต้องเสียบเสียบรู
เท่านี้ก็พอไหม
ฮะ
กลางนี่นอนเลย
ว้าเหรอ กูไอเต็นท์วางของอ่ะดีกว่านี้ บอกเลย
ทางเต็นท์แต่ริมลำธารตรงนี้จะมีลำธารนะครับ มองไปก็จะเห็นป่านะ นี่ครับก็เป็น ที่จะมีลำธารอยู่ใกล้กับลานกางเต็นท์นะครับตรงนี้
เอาเต็นท์ใครเต็นท์มันแล้ว
เออนี่เล่นน้ำมากไม่ไหวแล้ว
มันไม่อยากทำอะไรเลยอะ เต็นท์เอาเลย
บรรยากาศช่วง ตอนเย็นตอนตอนนี้ ที่มวกเหล็ก ลานกลางเต็นท์
ไม่บอกไม่ต้องซื้อเครื่องเป่ากีตาร์นี่แหละพอ
นี่ ไลฟ์สดไลฟ์สดรายการออกรายการ รายการ อ่า นี่เป็นบรรยากาศนะถ้าขึ้นมาด้านบนครับของสถานที่กางเต็นท์ของอำเภอมวกเหล็กนะครับ คือจะเป็นแคมป์นะครับตรงนี้ถ้าเดินขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเนินขึ้นไปอย่างนี้เลยคือสูงเป็นเนินสูงอย่างนี้เลย แล้วเนินขึ้นไปด้านบน นี่จะเป็นด้านบนนะครับเป็นเนินขึ้นมาเป็นเนินเนินแบบเนินหญ้าขึ้นมา ให้มาชมวิวข้างบนกันนะครับสวยมากครับแล้วแสงมาพอดีเลย คือแสงสวยมากช่วงสี่โมงห้าโมงเนี่ยครับตรงนี้เป็นด้านล่างนะครับที่จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันนะครับ ไกลๆตรงนู้นก็จะ นี่ครับ ก็มี มีลำธารนะครับกลางติดลำธารเลยช่วงเย็นๆ นี่เลยครับมวกเหล็กแคมป์ พาร์คนี่ครับ นี่เลยครับตอนนี้เรามา ที่นี่กันนะครับ โอ้นี่เลยครับ ที่กางเต็นท์แบบกว้างมากๆเลยนะครับครับตรงนี้จะเป็นป้ายของแคมป์เขาเลยนะครับคือสามารถมากางเต็นท์ได้เลยนะ ครับ ถ่ายรูปกับป้ายอย่างเงี้ยคือเท่เลยนะครับ ครับสายแคมป์นี่ไม่ควรพลาดนะครับถ้าจะมา ที่นี่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับจุดกางเต็นท์นะครับของจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ไว้ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ